มากินข้าวกับยายจ้าพี่น้อง มามึง มีปิ้งไก่ บ่อันนั้นเรายำบ่ค่อยได้แล้วว่าซั่นก็เลยอยากกินกับบักม่วง น้องบีเลยปาดบักม่วงให้อย่างมากะกระท่อน มากระท่อนเริ่มมีเด้พี่น้อง นี่ให้น้องไม้ปาดมากระท่อนให้ยายก่อนใส่ น้ำปลาใส่ ผงนัวโอ้ยไอ้น้ำตาล สับสับลงลูกเออคั่นลง ตาเราไปโพน้ำตาเรากินกับ ขัวปลาไหล น้องพิมพ์ถือไปถามแม่นะ กินกับขั่วปลาไหล ถือตรงๆเด้อนี่ เออถือไว้แป๊บนึง ฮะ อิหยัง ยำยำยำตะลูกสองหน่วยเลย เลือกหน่วยเหลืองๆให้มันให้หวาน เคี่ยวแล้วจำกินน้ำเขาไหมพี่น้อง ใส่น้ำตาลกับ น้ำปลาลงให้น้องไม้สับ กับบักม่วง กับมะม่วง ตาเรากินกับขัวปลาไหลยายเรากินบ่ได้เด้อพี่น้องขัวปลาไหล เราบ่กินปลาไหล เอาเอาเอาไม่ยังขี้ขโมย <laughs> ขี้ขโมยไปลักไก่ เห็นตัวขี้ขโมยลักไก่แล้วนี่ ขี้ขโมยลักไก่ มาไปเอาให้แม่นะลูกอะ มาเร็วๆไปเอาน้ำเพิ่น เอามาย่องเอาอันนั้นมาให้ยายลูกอาจารย์นั้นเขามาให้ยายก่อน บักกะท่อนไหม อืมเดี๋ยวให้ไก่ซับซะอีก เอากระถุงน้ำยายไปแน่นี่เอาเต็งรถแม่ เออเอาได้อยู่บ่ <laughs>
ถูกเกือบ่ได้ใส่ไปตีนโชว์อะ
บ่ได้ใส่รองเท้า
ต้องหน่อย
เอาไปซับใส่ให้ยายอีกเด้อน่ะ โอ้บ่ได้ซับยากมาให้เราบีใส่แล้ว บีใส่แล้วบ่อันว่าหั่นข้าแต่เนี่ยมึงน้องไม้น้องบีบ่เห็น เห็นบ่พี่น้องเห็นเราบีบ่เราบีใส่แล้วแม่นบ่
นี่
สิซับอีกบ่เดี๋ยวให้เขาปาดให้มันสิมีดเอามือ
นี่ได้ไหม
เออเดี๋ยวให้เขาซับให้ ถ้าจกเขากินก็บ่นั่นอยู่ยังสิไปซับทางไหน มีดเอามือเด้ อันปาดอีกหน่อยนึง
แล้วทำอัน โชว์
คายออกเด้อในเด้อติดคอเด้
เพื่อนี่
เออ
อืม
ส้มบ่ ส้มหรือเค็ม
เข้ม
เค็มเค็มก็เอาน้ำตาน้ำปลาน้ำตาลใส่อีก
แค่คนเหรอ
จักแม่ใส่น้ำปลากับน้ำตาล
แม่แพ้
หืม พ่อใหญ่ละฮ้อนโพแต่น้ำพุ่นน่ะ มันร้อนพี่น้องมันมีลมก็จริงก็ร้อนแต่ว่าก็มื้อนี้ก็ไคถือว่ามีลมหมดมื้ออยู่
ยังดีอยู่
ก็ก็ยังดีอยู่ เมื่อวานนี่อ้าวมื้อก่อนอ้าวอ้าวซุมื้อแต่ว่าช่วงช่วงนี้สิเริ่มร้อนอันนี้ก็ยังไคที่มีลมมาให้อยู่จักหน่อย ถึงมีอายแดดก็ตามเนาะ พ่อมันมากินข้าวเที่ยงเลยมื้อนี้ ยำยำลงแล้วก็อีหล่าคนซิมเบิ่งคันมัน บ่อันนั้นก็เอาไปใส่เพิ่มใส่น้ำตาล แม่ใส่ประมาณบ่หลาย โอ้ยเข้าตาพอ ใบไม้มาทางนี้ กินไหม บักต้อง ข้อยก็บ่สู้คือกันว่าบักส้ม มันคิดอยากคืออยู่บักม่วงน่ะ บักต้องนี่มันมันพอกินแต่ในมันเนาะ คันคันทาน้ำเปลือกต้องต้องยำ ต้องคนใส่เครื่องมันหลายๆมันถึงแซ่บ อืม โอ้ยแต่ข่อยพูคักๆก็เหนียวอยู่นี่ ยังห้องแต่อาบยังร้อน
กินเขาเจ้าไปกินได้นี่เขาเจ้า นี่นี่เป็น
เช้าก็เอาถุงซุบไว้ยามอยากให้มันเข้าเนื้อเข้าเครื่องมันถุงซุบไว้
เออ
สวรรค์
ใส่เกลือไปใส่
เกิบพี่เด้ พี่แหม พี่ เกิบเกิบก็คือรองเท้าแล้วพี่น้อง
พอมัน
เดี๋ยวหลายคนสิว่าเกิบคือหยัง คุณนี่กินเอากินข้าว
ในในตู้เย็นนั่นน่ะ บักม่วง
อ๋อเพิ่นแหนใน นั่งแหนในเอาคักๆนะ
นี่แหละ
รูปคอเด้อ
อีหยัง
ฮะ แล้วพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศให้มึงเนี่ยขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีน้ำเด้อ คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา ไป วันนี้น้องบีขอตัวไปก่อน ยายกินบักต้อง ไปกราบสวัสดีจ้าพี่น้อง